เออนะ บรรพบุรุษเราสอนไว้ดีนักหนาว่า เงียบแต่มั่น เป็นถ้อยคำที่เปรียบดังสายน้ำที่เอื่อยไหล แต่พัดพาพละกำลังซ่อนเร้นไว้ในกาย ลองตรองดูเถิดลูกเอ๋ย คนเราบางทีก็คล้ายต้นไผ่ที่ยืนสงบนิ่ง ยามลมพัดก็แค่เอนตาม แต่รากลึกในใต้ดินนั้นอย่างลึกไม่คลาย นั่นแหละนะ การที่เราไม่เอะอะโวยวาย ไม่ประโคมข่าวความสำเร็จ หรือโอ้อวดในสิ่งที่ตนมี ก็มิได้หมายความว่าเราไม่มีสิ่งใด ตรงกันข้ามลูกเอ๋ย การเก็บงำพลังไว้ข้างใน การคิดใคร่ครวญอย่างรอบคอบ มิใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่เป็นวิถีของปัญญาชน เฉกเช่นเดียวกับบ่อแก้วที่น้ำใสสะอาด แต่ลึกลงไปนั้นมีปลาแหวกว่ายอุดมสมบูรณ์ การกระทำของเราที่หนักแน่นและตั้งใจ คือกระจกส่องใจที่สะท้อนความจริงแท้ของตัวเราเอง ดังนั้นแล้วจงมั่นใจในคุณงามความดีที่ทำ จงศรัทธาในวิถีที่เลือกเดิน แม้จะไม่มีเสียงสรรเสริญยินดีดังสายฟ้าฟาด ก็จงรู้เถิดว่าเมล็ดพันธุ์ความดีงามที่เราหว่านลงไปนั้น จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาไปอีกนานเท่านาน นี่แหละนะที่เรียกว่าเงียบแต่มั่น ด้วยใจที่บริสุทธิ์และปัญญาที่หยั่งรู้จริง